วันนี้นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ที่จังหวัดระนองติดตามความคืบหน้าโครงการสะพานเศรษฐกิจเชื่อมฝั่งทะเลอ่าวไทยแล้วก็อันดามัน หรือที่เรียกว่าแลนด์บริดจ์ชุมพรระนองนะคะก่อนที่จะนำเข้าสู่ที่ประชุมครม.สัญจรในวันพรุ่งนี้นะคะติดตามจากคุณศิรประภาชัยเจริญรายงานสดจากบ่อแร่น้ำร้อนรักษะวารินจังหวัดระนองค่ะ คุณศิรประภาคะ
ค่ะถือได้ว่าบ่อน้ำพุร้อนแห่งนี้เป็นการลงพื้นที่จุดสุดท้ายที่จังหวัดระนองในวันนี้นะคะโดยตลอดทั้งวันที่ผ่านมาค่ะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนะคะก็ต่างออกมาตอบโต้ถึงข้อทัดทานของฝ่ายค้านในโครงการแลนด์บริดจ์ค่ะ ตลอดทั้งวันที่ผ่านมานะคะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจราชการจังหวัดระนองโดยภารกิจในช่วงบ่ายนะคะหลังจากที่นายกรัฐมนตรีได้ตรวจเยี่ยมและติดตามความคืบหน้าโครงการสะพานเศรษฐกิจเชื่อมฝั่งทะเลอ่าวไทยอันดามันหรือแลนด์บริดจ์ที่อุทยานแห่งชาติแหลมสนอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองซึ่งนายกรัฐมนตรียืนยันนะคะว่าจะต้องทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ที่ไม่เห็นด้วยซึ่งการทำโครงการใหญ่ๆถือเป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องมีคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยโดยรัฐบาลจะต้องรับฟังความคิดเห็นของประชาชนทั้งในและนอกพื้นที่ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็มีคนมายื่นหนังสือโดยรัฐบาลก็จะรับฟังข้อเป็นห่วงเป็นใยนะคะว่ามีผลกระทบอย่างไรค่ะ ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะกล่าวถึงกรณีที่มีคำถามจากสสฝ่ายค้านว่าเป็นการหลอกนักลงทุนต่างชาติ โดยตอบนะคะว่าจะไปหลอกเขาได้อย่างไรค่ะโครงการนี้จะทำให้ จี ดี พี ของเราเพิ่มขึ้น ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอีกทั้งจะมีการสร้างงานในพื้นที่นะคะไม่ต่ำกว่า สอง
ตั้งแต่
แสนรายค่ะ
แล้ว
ฉะนั้นตนเข้าใจว่าฝ่ายค้านไม่ได้เห็นบรรยากาศที่เราไปเจอจึงจินตนาการไปว่าเกิดขึ้นไม่ได้ค่ะ
ในขณะเดียวกันถนน ที่จะเชื่อมโยง นั่นคือในส่วนของถนนนะครับ สำหรับเจอโอกาสเจอ มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของอินเดีย ซึ่งรวยที่สุดในเอเชีย ท่านก็ให้ความสนใจ กับโครงการนี้อย่างมาก ทางบริษัทเนี่ยเขาก็ทำมีทั้งสนามบินมีทั้งเรื่องของ ท่าเรือมีความเชี่ยวชาญถึง มีวิสัยทัศน์ต่างๆจนทำให้จากการ สร้างตัวเองขึ้นมาจนกลายเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลก เขาก็ให้ความสนใจ นะคำถาม คำถามคือว่า มีสสฝ่ายค้านบางท่านนะก็พูดว่า เราเนี่ย กำลังจะไปหลอกนักลงทุนหรือเปล่า
ขณะที่นางมณพรเจริญศรีกล่าวยืนยันว่ารัฐบาลยินดีรับฟังทั้งความเห็นร่วมและความเห็นต่างและไม่ใช่เพียงแค่ไปสบตาประชาชนแต่รัฐบาลยังเปิดหูเปิดตารับฟังอีกด้วยโดยจะมีการเตรียมนำตัวแทนผู้เห็นต่างเข้าพบนายกรัฐมนตรีเพื่อแสดงความคิดเห็นภายหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรในวันพรุ่งนี้ค่ะ
รัฐบาลเรารับทราบความเห็นทั้งความเห็นด้วยกับความเห็นต่างทุกความเห็นและโดยเฉพาะความเห็นต่างที่ฉันเคยกราบเรียนมาแล้วว่าเราจะรับฟังให้มากที่สุดเพราะพี่น้องประชาชนต้องการว่าสิ่งที่จะต้องชดเชยเขาไม่ว่าจะเป็นบ้านที่อยู่อาศัยที่ดินเรื่องของอาชีพประมงพื้นบ้านเรื่องของผลกระทบเรื่องของระบบนิเวศในการหาปลาของชาวประมงอะค่ะ จริงๆไอ้ที่คุณสิริกัญญาพูดเป็นการศึกษาเดิมของทั้งเรื่องความเห็นของสภาพัฒน์แต่ในที่ประชุมฉันก็ไปอ่านความเห็นนี้แล้วนะคะสภาพัฒน์ก็ไปให้ความเห็นในเชิงบวกว่าต้องศึกษาทบทวนให้รอบด้านค่ะเดียวกันเชื่อมั่นว่าบริษัทเอกชนที่จะมาลงทุนเขาก็ต้องมีทีมปรึกษาของเขาเหมือนกันในความเป็นไปได้คงไม่ได้ใช้เพียงแค่ผลการศึกษาในส่วนของรัฐบาลไทยเพียงอย่างเดียว
ค่ะขณะที่คณะรัฐมนตรีจะประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรในวันพรุ่งนี้นะคะจะใช้ศูนย์ราชการจังหวัดระนองค่ะโดยกรอร่วมกลุ่มภาคใต้นะคะก็เสนอโครงการที่เป็นโครงการสามารถสำเร็จได้ภายในหนึ่งปีงบประมาณกว่าหกร้อยล้านบาทค่ะ
ขอบคุณคุณศิลปภาค่ะ